สวัสดีครับ วันนี้เรากำลังจะพาไปดูความพร้อมของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวครับที่กำลังจะเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวหลังวิกฤตใหญ่โควิด สิบเก้า ครับแน่นอนในช่วงที่ผ่านมาเราทุกคนมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่ที่เรียกว่า New Normal ครับแต่หลังผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปแบเชื่อว่ามีคำถามมากมายครับว่าเราจะสามารถท่องเที่ยวได้อย่างมีความสุขและมั่นใจได้อย่างไรนี่แหละครับเป็นที่มาของการร่วมมือกันของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคกรมอนามัยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้ทำโครงการที่มีชื่อว่า Amazing Thailand Safety and Health Administration หรือที่เรียกสั้นๆว่า SHA เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางอย่างมีความสุขและมั่นใจในความปลอดภัยด้านสุขอนามัยครับโครงการ SHA จึงได้นำมาตรการความปลอดภัยด้านสาธารณสุขและการบริการที่มีคุณภาพโดยการยกระดับมาตรฐานสินค้าและบริการการท่องเที่ยวของไทยเพื่อลดความเสี่ยงและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเป็นผู้ดำเนินการตรวจประเมินพร้อมรับรองผลการปรับปรุงสถานประกอบการตามมาตรฐาน SHA ภายใต้การสนับสนุนของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงสาธารณสุขครับโดยททท.จะเป็นผู้ควบคุมการออกตราสัญลักษณ์ SHA ให้แก่ผู้ประกอบการเพื่อบันทึกเป็นฐานข้อมูลรายชื่อสถานประกอบการที่มีมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยต้องขอบอกนะครับว่ามาตรฐานครั้งนี้เพื่อความปลอดภัยและความเชื่อมั่นของนักท่องเที่ยวทุกคนครับและเพื่อให้ทุกคนมั่นใจยิ่งขึ้นนะครับวันนี้ผมขออาสาพาทุกคนไปที่สถานที่จริงของแต่ละประเภทกิจการครับมาดูซิว่าเขามีการเตรียมความพร้อมตามมาตรฐาน SHA อย่างไรบ้าง และตอนนี้เราอยู่กันที่สนามกอล์ฟ Summit Windmill Golf ครับซึ่งเป็นประเภทกิจการกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว สวัสดีครับพี่ปิ่นครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
ขอบคุณครับผมกีฬากอล์ฟนี่น่าจะเป็นกีฬาที่ดูแล้วจะปลอดภัยนะครับมีข้อควรระวังหรือว่ามาตรการอะไรที่เราควรจะทราบไหมครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่การจองนะคะ
ครับ
คือลูกค้าจะต้องทำการจองมาก่อน เพื่อเราจะควบคุมจำนวนนักกอล์ฟ
อือฮึ
เมื่อเขามาถึงปุ๊บเนี่ยเขาต้องทำการวัดอุณหภูมิ
ครับ
ลงทะเบียน
กระบวนการเมื่อสักครู่นี้แบมทำมาหมดแล้วใช่ครับ
แล้วก็ถึงจะได้สติกเกอร์
ใช่ครับได้มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับนักกอล์ฟแล้วทุกคนที่ลงมาอยู่ที่สนามครับต้องมีการป้องกันยังไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่จุดคัดกรองแล้วนะคะ เราจะแจ้งนักกอล์ฟตั้งแต่ตอนที่ลูกค้าทำการจอง ซึ่งเขาเนี่ยจะต้องรับทราบว่าหนึ่งเนี่ยเขาต้องใส่หน้ากากตั้งแต่เข้าพื้นที่แล้วก็ในสนามทั้งหมดสองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยแคดดี้จะเป็นคนกางร่มให้นะคะ แต่ในช่วงที่มาตรการโควิดเนี่ยนักกอล์ฟจะต้องถือร่มเอง แล้วก็ระยะห่างระหว่างเพื่อนนักกอล์ฟด้วยกันเนี่ยจะต้องห่างกันประมาณสองเมตร เวลาส่งไม้กอล์ฟนะคะ จะส่งจากหัวไม้จะไม่ส่งจากด้ามค่ะ
แล้วตัวรถกอล์ฟล่ะครับจะมีการทำความสะอาดด้วยไหมครับ
ทำความสะอาดทั้งก่อนและหลังจากใช้บริการที่เห็นฉากกั้นตรงนี้นะคะ เราทำ social distancing นะคะ คือไม่ให้มีการใกล้ชิดกัน เมื่อเราเสร็จแล้วเราสามารถถอดออกไปทำความสะอาดได้ แล้วก็ทำความสะอาดรถอีกทีหนึ่ง
แหมเรียกได้ว่ามาตรการป้องกันนี่ถือว่าเข้มงวดมากสำหรับตอนนี้นะฮะขออนุญาตไปดูสถานประกอบการที่อื่นๆนะครับว่าเขามีมาตรการอย่างไรบ้างครับ วันนี้ครับบำพาทุกคนนะฮะมาดูการเตรียมความพร้อมของศูนย์การค้าบ้านเราครับว่าเขาพร้อมอย่างไรบ้างในการต้อนรับผู้ที่จะมาใช้บริการครับไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลย เริ่มตั้งแต่จุดคัดกรองก่อนเข้าศูนย์การค้าครับโดยผู้ใช้บริการและพนักงานทุกคนจะต้องสวมหน้ากากอนามัยมีการวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์สแกน คิว อาร์ Code เช็คอินผ่านแอปไทยชนะและรับสติ๊กเกอร์หลังจากผ่านจุดคัดกรองนอกจากนี้ทางศูนย์การค้ายังมีบริการเพื่อลดการสัมผัสด้วยเช่นการชำระเงินผ่านระบบออนไลน์หรือพร้อมเพย์เพื่อลดปริมาณการพูดคุยและสัมผัสระหว่างพนักงานกับลูกค้าการทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อตรงบริเวณจุดสัมผัสร่วมทุกจุดเช่นปุ่มกดในลิฟต์ราวบันไดรถเข็นและบัตรจอดรถพนักงานจะทำความสะอาดฆ่าเชื้อทั้งก่อนและหลังการใช้งานด้วยครับนอกจากนั้นยังมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อในท่อลมแอร์รวมไปถึงการติดตั้งเครื่องระบายอากาศอีกด้วยครับส่วนมาตรการ Social Distancing สามารถสังเกตระยะห่างที่กำหนดไว้ให้จากสติ๊กเกอร์บริเวณพื้นทางเดินครับได้เห็นกันไปแล้วครับกับมาตรการที่ใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆนะฮะทำให้เราทุกคนสามารถออกมาช้อปปิ้งกันได้อย่างมั่นใจและสบายใจแล้วนะครับแต่อย่าลืมนะฮะหลังช้อปปิ้งเช็คเอาท์ด้วยนะฮะ โอ้โหช่วงล็อกดาวน์เนี่ยบางก็ไม่เคยว่างจากงานเท่านี้มาก่อนนะครับและเนื่องด้วยเป็นคนที่ active นะครับก็หาอะไรทำครับที่บ้านทั้งหมดทั้งมวลพอทำไปรู้สึกเมื่อยครับปกติถ้าเมื่อยก็จะไปนวดแต่พอมีเรื่องของ social distancing คิดหนักเลยครับว่าเมื่อยแล้วไปที่ไหนดีตอนนี้ถึงเป็นที่เรียบร้อยครับอยู่หน้าร้าน Let's Relax ครับตามมาเลย ธุรกิจสปาหรือว่านวดเนี่ยผู้ให้บริการจะต้องสัมผัสกับผู้รับบริการแบบเลี่ยงไม่ได้เลยถูกต้องไหมฮะแล้วที่นี่มีมาตรการดูแลเรื่องความปลอดภัยความสะอาดยังไงบ้างครับ
ค่ะเราก็มีการเพิ่มความถี่ในการทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อนะคะทุกๆ
ครับ
สิบห้า นาทีค่ะ
อืม
ส่วนของการเว้นระยะห่างทางการให้บริการนะคะ ถ้ามาคู่กันมาสองท่าน เราจะให้บริการในห้องที่เป็น สาม เตียง โดยเว้นเตียงตรงกลางเอาไว้นะคะ
โอ้
เพื่อรักษาระยะห่างค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็เราจะมีการทำความสะอาดหลังจากการให้บริการทุกครั้งนะคะก็คือการฆ่าเชื้อด้วยรังสี
ครับ
ยู วี ซี ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้เลย
ครับ
ทุกครั้งหลังจากเราให้บริการเรียบร้อย เราก็จะต้องเปลี่ยนปลอกหมอนเปลี่ยนผ้าปูเตียง
อือฮึ
แล้วก็เปลี่ยนผ้าห่มด้วย เพื่อที่จะนำไปทำความสะอาด แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยรังสี ยู วี ซี เช่นเดียวกัน
ดีมากใช้หนึ่งครั้งแล้วก็เปลี่ยนใหม่เลยทำความสะอาดให้เรียบร้อยทุกครั้ง
ค่ะ
แล้วสำหรับคนนวดมีการดูแลเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยไงบ้างครับ
ก็คือก่อนที่เขาจะเริ่มงานทุกวันนะคะจะต้องมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้างานอยู่แล้ว
ครับ ครับ
และก็ก่อนที่จะมีการเริ่มนวดให้ลูกค้าทุกครั้งเลยเนี่ย
ครับ อือฮึ
ต้องวัดซ้ำอีกครั้งค่ะ แล้วก็ต้องมีการสวมใส่หน้ากากอนามัย ใส่แว่นตากันละอองแล้วก็ถุงมือในระหว่างการให้บริการนวดด้วยค่ะ
อือฮึ แล้วสำหรับลูกค้าล่ะฮะ
ลูกค้าก็ต้องสวมใส่เช่นเดียวกันค่ะ
โอเค
เพื่อความปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัยทั้งสองฝ่ายเลยแล้วเรื่องของท่านวดต้องมีการปรับเปลี่ยนยังไงไหมฮะ
แน่นอนค่ะ เพราะว่าในการนวดนะคะ มันจะต้องมีบางท่าที่เราต้องประชันชิดกับผู้รับบริการเราก็ต้องตัดออกอย่างเช่นการนวดศีรษะค่ะ
ครับ
ก็ต้องเลี่ยงไป
ฟังดูแล้วรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นเลยนะฮะดูแลในเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยแล้วก็ใส่ใจในทุกรายละเอียดจริงๆงั้นขออนุญาตเข้าไปใช้บริการหน่อยแล้วกันนะครับผมเอาล่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวต้องขออนุญาตนวดก่อนนะฮะเปลี่ยนชุดก่อน ขอความเป็นส่วนตัวนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกัน ตอนนี้แบมพาคุณผู้ชมมาดูประเภทกิจการบริษัทนำเที่ยวครับ เพราะว่าแน่นอนบริษัทนำเที่ยวเกี่ยวข้องโดยตรงกับนักท่องเที่ยวนะฮะ มาดูกันครับว่าเขามีการเตรียมความพร้อมอย่างไรนะครับที่จะพานักท่องเที่ยวไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆครับ ถ้าพร้อมแล้วตามแบมมาเลยฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าตอนนี้อยู่กับเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทนะครับแน่นอนตอนนี้ทุกคนคิดถึงการท่องเที่ยวมากๆนะฮะหลังจากที่อยู่บ้านกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับ
ครับ ครับ
อยากจะถามพี่เด่นครับว่าทางบริษัทมีมาตรการอย่างไรครับในการต้อนรับนักท่องเที่ยวฮะ
ครับ ในส่วนของมาตรการทางบริษัทเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ เราก็มีในเรื่องของการอบรมพนักงานนะครับแล้วก็ให้ความรู้นะครับในเรื่องของการที่จะดูแลลูกค้าให้ถูกสุขลักษณะนะครับ
ครับ
ในส่วนของการที่มาถึงออฟฟิศเนี่ยเราก็จะมีการเช็คอินก่อนนะฮะ โดยเป็นในส่วนของแอปของไทยชนะ มีการวัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือลูกค้านะครับ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะมาในส่วนของเช็คอินนะครับ ก็จะมาเลือกว่าจะนั่งที่นั่งตรงไหนนะครับ โดยปกติแล้วอ่ะเราจะนั่ง ยี่สิบสี่ คนนะครับ
ครับ
ตามมาตรการของทางกระทรวงสาธารณสุขก็เหลือแค่รอบละ สิบหก คน ส่วนบนรถเองเนี่ยเราก็จะมีการทำความสะอาดที่ลูกค้ามาถึงแล้วนะฮะ ก็ขึ้นรถก็จะมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมืออีกรอบนึงนะครับ
ครับ อืมได้ฟังจากพี่เด่นนะฮะเจ้าหน้าที่ของทางบริษัทไปแล้วนะฮะรู้สึกมั่นใจมากๆเลยตอนนี้นะครับในความที่ตัวผมเองก็คิดถึงการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันนะฮะงั้นไหนๆอยู่ที่นี่แล้วขออนุญาตดูแพ็กเกจกันหน่อยดีกว่า
ได้ครับ เรียนเชิญคุณบามเลยนะครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ
ต่อไปเป็นประเภทกิจการภัตตาคารและร้านอาหาร สิ่งแรกที่สังเกตเห็นหน้าร้านเลยก็คือ คิว อาร์ Code ไทยชนะ เช็คอินก่อนทุกครั้ง ห้ามลืมเด็ดขาดครับ และสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยที่ทุกร้านต้องมีคือเจลล้างมือ และการวัดอุณหภูมิก่อนเข้าร้าน รู้สึกปลอดภัยสุดๆเลยครับ ภายในร้าน พนักงานทุกคนใส่หน้ากากอนามัยและเฟสชิลด์ตามมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย โอ้โหจริงแบบเข้ามาก็สัมผัสได้เลยนะครับว่ามาตรการเรื่องความสะอาดนี่ถือว่ารัดกุมพอสมควรเลยนะฮะ
ครับผมใช่ครับ
ผมเห็นเรื่องของโต๊ะก็มีเว้นระยะด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เรามีที่กั้นสำหรับนั่งสองคนทานอาหารอย่างเงี้ยพนักงานก็ใส่ face shield ใส่แมสนะฮะ เวลารับออเดอร์เสร็จล้างมือทุกครั้งนะครับ
อ๋อโอเคไปทำแบบนี้ทุกคน
ครับ ทุกคน
แล้วก็ทุกครั้งด้วย
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมฮะ
ครับผม
ในครัวเป็นไงบ้างครับ
ในครัวเรามีการฆ่าเชื้อ แล้วก็ทำความสะอาดทุกๆสองชั่วโมงนะครับ
โห
หลังจากไม่มีออเดอร์ครับเราทำ
ครับ
big cleaning ก่อนแล้วหลังเลิกงาน
ครับโอ้โหฟังแล้วสบายใจได้เลยนะครับทุกคนว่าตอนนี้เราสามารถออกมารับประทานอาหารนอกบ้านได้อย่างสบายใจแล้วนะครับขอบคุณพี่แก่นมากครับขอบคุณนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมแบมได้เห็นมากบตานะครับบอกเลยนะครับว่าแต่ละประเภทกิจการล้วนมีมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัยกันเป็นอย่างดีครับที่จะสร้างความเชื่อมั่นและมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวหรือผู้ที่มาใช้บริการนะครับแต่เรายังมีอีกห้าประเภทกิจการครับที่เตรียมความพร้อมเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวจะเป็นกิจการใดบ้างรอติดตามในคลิปต่อไปครับ